น้ำใจเพิ่นดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยแต่คือเว้าแน่แหละเนาะเราก็ช่วยดีได้
โดย
ช่วยขมุกของผมเดียวแม่นๆเดี๋ยวโอกาสหน้าพาใหม่เนาะ
อยู่นำกันแล้ว อืมมีหยังแบ่งกันเขากินเลี้ยงใครกัน
อ่า คันว่าเฮาเฮามีเฮาก็สิเฮาก็สิช่วยเพิ่นไปนํอยู่เนาะ
อืม
อ่าอ่าเด้อเอาแต่เด้ออันน่ะทางอ้ายเพิ่นเด้อให้อ้ายเพิ่นเด้อเนาะรับเด้อเนาะ
อืมเออ เออ
อ่าเอาเงินของทางอ้ายฮักเพิ่นเด้อเนาะ
เออขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยเอา
ขอบใจเด้อทางไอ้หักเด้อ
โดยเอามอบให้กับทางอ่า
เนาะ ไหนจะเฮ็ดเนี่ยเฮือนไทยน้อยอีกกับพอวิทย์ผู้นี้คือเก่าแล้วของมันเคย
นี่ลมพัดใบไม้เย็นจ้วยจ้วยพี่น้องเลยเนาะใกล้สิฮอดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้วเดือนสิบเอ็ดหัวลมต้องเดือนสิบสองหัวลมตาวเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะเขาก็เริ่มถอกควงอ่าออกดอกออกหมาก บางบอนบางพื้นที่ก็เกี่ยวน้ำก็มีพี่น้องเนาะอ่าทางนาบ่คำก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีกบ่ดนเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกาะได้เกี่ยว อ่าเอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิด สุขูสุคนเด้อพี่น้องพบพ่อกันกับบ่าวคำอุทุมพรคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเดินทางมาอยู่ที่เฮือนของเอื้อยบุญเพิ่นพี่น้องเลยเนาะอ่าเพราะว่าทางเฮือนเราก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะถ้าแต่อ่าจ่ายเงินค่าสร้าง อันนั้นพี่น้องไอ้สร้างผู้ที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอันซอยไอ้เลินเจ้าของเฮือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะมาจับมาบายซอยกันก็เลยน้ำจิตน้ำใจเนาะก็อยากให้เพิ่นอ่าอันนั้นพี่น้องไปก็ไปพร้อมๆกันกับบ่จิตเพิ่นเลยพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศตอนที่สวยแล้วพี่น้องเลยทางหลังบ้านเพิ่น
นี่พี่น้องเนาะอัดหมูอัดทวนหมดแล้วเนาะถือว่าอัดเบิดได้ได้นี่เนาะพักแน่ดีนี่โอ้ยงามเนาะบ่ครับ
แม่น
ว่าท่าอยู่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยถือว่าสำเร็จแล้ว 95%บ่จิตเนาะ
ยังยังแต่โป่งเยี่ยมแล้วแหล้วเนาะ
ลงเยี่ยม เอาบ่ครับ
เออสบายดีเด
อ่าสบาย้ดีสบายดี
อพี่น้อง
เอาให้เจ้าเป็นมือกล้องนำเลยมื้อนี้ก็ได้
โอเค
ป้าเต็มเพื่อนนะเนี่ยขนมสิชื่อมาพ่ออยู่บ่นี่ ฮะมันบ่พอมันบ่พอเอาเมื่อคืนเป็นหยังอันนี้เนาะไปไปขึ้นมาบ่ครับได้อยู่บ่
ไปไปกัน
โอ้บันไดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยตะกี้มีความคิดว่าอยากเฮ็ดอันน่ะบันไดใหญ่
นี่ก็พอดีได้ออันนี้ก็
บันไดใหญ่งามเลย แต่ว่าอิงตามงุมเฮา
อืม
แบบนี้ก็ได้คือกันเนาะ
งามคือกัน
บัดถ้าง่ายเราหาเงินไล่ก่อนเนาะอ่ายังเฮ็ดใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้คักปัญญาหาขั้นเลยนี่เนาะสาธุขึ้นมาบ่คำได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่อึบ
เออเอาขึ้นมา
อึบไปไปไป
อ่ามาสบายดี
เจ้าสบาย
สบายดีเด้
สบายดี
ว้าสวัสด
อ
ี
ว่าสิบ่มาแล้วอ่ะโอ้ยก
บ่บ่ว่าบ่ได้เลยเนาะ
็ บ่มาบ่ได้บ่
พอก็เล่นเกมนั่น
บ่
มามาไปโดนเจ้าอ่ะ
น้องเพิ่น
สบายดีบ้าวเด้อ
เป็นจังไดลืมแล้ว
ลืมแล้ว
สบายดีเด้อเอ
อ่า
อสร้างเป็นแท้นี่เนาะมาปุ๊บเพิ่นแล้วปั๊บรถนี่เนาะตะกี้ไปซิเนาะมาแต่ตอนจบนี่ตะกี้อยู่ไสนี่ฮะ
รีบบอกว่าด้วยรีบอยู่
ปิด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 ไว้
ปิดไปก่อนปิดไปก่อนโทรศัพท์นะอ่า
หน้า ไปก้อนลูก
อืม
อืมอ่าตัวขับ
นั่งลง
ถือว่าไล่เบิดได้บัดนี้เนาะส่วนนี้เนาะ
เมน
โดย
เออโอ้พี่น้องเอ้ยงามงามคักเอ้าอีละ
สบายดีขอบใจบ้าลูก
เอาเอาหาทางนั้นเข้าใจทางนี้เอา
อืมอืม
เออปันกันกินเด้อ
สิแกะรถ
ถือว่าเอาเป็ดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มาอนามัยมื้อนี้บ่
มือบ้านนี่เลยมาหน่อยว่ามาสิเข้าไป
อ่า
เด้อ
เฮือนกันว่ะ
แม่นแม่นถือว่าใครกว่าเมื่อวานนี่แหละเนาะ
แม่น
มาเมื่อวานนี่ยังหกอยู่เลยมา
ขึ้นขึ้นย่างเบิ่งอยู่เนาะ
เป็นอย่างเบิ่งอยู่เมื่อวานนี่ครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้ซีเบิ่ง
อืม
ก็คักเนาะงามงามไปเข้ามาทางในไปนี่ไป ไปเข้าไปทางในเด้อ
ไปเลาะเบิ่งดู
ว้าวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังแต่อันนี่เนาะช่างแม่นบ่ยังแต่ประตูเนาะอันนี้อ้ายเฮ็ดเองได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
บ่ได้บ่
เองได้
อืม
พุ่นไปน่ะหมอแคนมาแล้ว
เออ
อ๋อให้แคน
โอเคเตรียม
เตรียมเลยว่าหมอแคน
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีเหรอสวัสดี
เออ แห้ง
เป็นจะได้เฮือนงามอยู่บ่
โอ้หมดตัวนี้แล้วเหือน
หมดตัวนี้บ่
เนาะเหือนใหม่ก็งามแล้วเฮาอ่ะ
เบิดเท่านี้เลยเนาะ
โอ้โห
เอาเอาแล้วสำนีเนาะ
ลือลือ ลือนี่ก็ยากเติบแหละเหือน
เดิม
เนาะ
เลยได้
นี่ก็ยากเติบเนาะ
ยากเติบได้
อ๋อเบิดหลายเติบเว้ย
หมดตัวนี้แล้วช่างล้านอะไรนะ
อ่
อืม
อันนี้เหือนเพิ่น
า
โอ้เบิดเท่านี้แล้วเนาะเอาแล้วสำนีก็ได้
อ่าหลานหลานลูกชายอันนี้พอเพิ่นก็ตัวนั้นพอเป็น
อืม อ่า
ผาไม้โทรอะไรบ่มีเมียโอ้นั่นเถิดยาแล้ววัฒนาไปมันอืมพอแล้วเลยพอดีเลย
เนาะ คักเนาะ พอดีเนาะ
อืม
อ่า
อย่าว่าได้ฉันนะว่าพอดีเลยอันนี้
โอ้พอดีแล้วนี่เนาะ
อืมพอดีฮะชุมกินเหล้ากินหยังพอดี
โอ้ ว่าจะชุบกินเหล้าแล้วดิเนาะ
ว่าซุปกินข้าวกินน้ำนะ
กินอย่างอื่นเนี่ยก็จะกะ
เออนึกอื่นก็ได้
เออในอื่นก็ได้
เออ
เออได้
ซุปกินเหล้าว่าซั่น
มามาเข้ามาในหิมาเข้ามาในหิ อา
แล้วเฮายัง่บ่ทันได้เข้าขึ้นเบิ่งได้เบิ่งอยู่ก่อนเออ
ขึ้นมายังบ่อยู่ใกล้ชื่อ
อืม
อยู่ใกล้ชื่อห่างไปทางขึ้นมากี่เทื่อ
อืมถ้าก็ขึ้นมื้อนี้แหละ
โอ้ยเนาะ
มันสั่นวันนี้มันประกอบวันงาม
งามแล้ววันนี้เนาะ
เออคำขึ้นลงขึ้นเนาะเฮ้ย
อ่า อันนี้เป็นตัว
อะไรอะ
ประตูใหญ่นี่หน่อยเนาะ
โดยโดย
อืมอืม
ยังอยู่เนาะยังบ่ทันแล้ว
อืม
ยังยังบันพับเด้อเนาะ
โดย
มันพับนี่เดียวอ่ามือบ่ติดเข้ามาก่อนเนาะ
อืม
โดย
เพราะว่า
เอออายก็บ่พาวดอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อายก็ฮู้คือกันว่าเพิ่นทางเพิ่นยากนะ
คุย อ่าอ่า แม่นแม่นนี่
ทางอ้ายฮักเพิ่น
แม่น
พาวกับบ่พาวแล้วเนาะ
เพราะว่า
มีมีแต่ว่า
เออพาวกับบ่พาวกันได้แล้ว
อ่าได้อยู่ดอกเพื่อเฮาขึ้นเฮือนเนาะยังยังใช้ยัง
โดย
เออ
เวลาโดน
ใช้เวลาอยู่เด้
บ่ทางทางง่ายแล้วก็ว่าเดี๋ยวสิฝากเงินมาอ่าในเรื่องประตูประตูเฮานี่แหละไล่เบิ่งว่ามันสิเบิดเท่าใดว่าซั่นหั้นนะ
เออโตแม่นแล้วมันจะอะไร
โดย
หากสิบ่บ่หลายดอกเนาะบ่หลาย
โดย
บ่หลายปานใดดอกว่าไม้เราก็มีเบิดเด้เด้
เออไม่มีครบไปแล้วนะ
เฮ็ดแล้วเบิดแม่นบ่อันอ่าอันนี้มันน่ะ
ก็เฮ็ด เฮ็ดเองบ่นี่ฮะ
โดย เพราะว่า
เออ
เออ
พอแล้วเออช่างใหม่
อ่าฮ่าฮ่า
อะไรเฮาเฮ็ดกับบลือนี่นี่
โอ้คักแล้วเอาแล้วทำนี่เนาะ
เออเฮาเฮ็ดกับบลือนี่ดอกช่างเก่าก็มัน
อืมเอาแล้วฮะ
นี่
ลงลืมแล้ว
พายไอ้สิพาเจ้า
เออ
ไหน หาเบิ่งเถอะเอา
อืม
เพราะว่าตัวนี้น่ะเป็นห้างมันซื่อๆเลยเนาะ
ห่างสิบ่
แม่น
โอ
อยู่ใด
ตัวตัวที่ตัวที่ปิดเปิดน่ะต่างหากเลย
้
เออ
โอ้ฉันบ่ฉัน
โอ้แม่แล้ว
แม่นแม่น
อันนี้ฮะ อันนี้ อันนี้กำมันเองนี่เนาะ
เออกับมันเองเลยนะปิดเปิดเองเลยตัวน่ะตัว
ตัวนี้เปิดนี่เนาะอืม
ปิด
โอ
ใหญ่เด้เพราะว่าตัวนี้เป็นห้างชื่อ
เปิดหมด้ ปิดเปิดหมด
เอาแบบเอาแบบง่ายๆคือใส่ใส่ตัวใดนี่
นะ
เอามาเบิ่งเอา
เววงกบบ่
วงกบซะ
อ๋อวงกบ
อ่า
วงกบมาแล้วแล้วแล้วว่าบ่เป็นวงกบมาแล้ว
โอ้ วงกบ
ตัวนี้มันจะอยู่เบื้องนั้นตัวนี้ตัวนี้อยู่เบื้องนั้น
เออ
ก็คือกันบ่
เออคือกันแหละ
เอ
โอ
ตัวนี้นะจะเป็นเป็นห้างมันชื่อ
อ้ อ่าวงกบ
อ๋อ
แต่ตัวที่เป็นเปิดนะฮะตัวที่เป็นเปิดนะ
เพิ่นน่ะ
เออ
แม่นหรือเปล่า
แม่นแม่น
พระอัดสองนะ
เขาเฮ็ดสองงานแล้วนี่เนาะ
เออพระอัด
แม่น
ไม่เฮาได้อยู่หรือวะ
สองหมด
ได้อยู่ใหม่ได้อยู่เพราะว่าเออเรือลายอยู่ใหม่ก็
โอ้ยไม่ยังเหลือหลายอยู่เด้นี่
แต่ว่ามันต้องเฮาต้องเดือยให้มันน้อยนะ
อืม
น้อย
อ่า
อืมปาดอีก
อ่าเรือน้อยก็บ่บ่ยาวปานใดเด้เพราะว่ามันมีค่านี่ซื่อ
อืม อืม
ค่านี่ลงไปครับ
อ๋อเนาะ
แม่นเฮาเลื่อยธรรมดามือเฮาแต่แต่แต่ธรรมดาก็ได้ละ
อืม เอาแล้วแล้วแต่
ออกกัตตปะอะไร
แม่นแล้วแต่ผู้เพิ่นเฮ็ดซะเนาะ
อืม
เออ
อ่าแนวใดเฮ็ดเฮ็ดแนวมันปิดได้ก็
เออน่ะ
เฮ็ดเอาเนาะ
นั่นเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดไหนมันง่ายนะ
อ่ามันปิดได้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะหั่นนะ
โดยโดย
โอ้ยเป็น
อ๋อเจ้าขอท่าขอท่าและสังกะสีเอาสังกะสีเอาเนาะ
เป็น เป็นเลยบ่
โดยโดย
กับบันบันพับนี่จักอันซะเบิ่งบ่อันนี้สี่อันนี่เนาะ
โดยอ๋อตัวนั้นก็เซียน
แม่นอยู่ดอก อันนี้ก็สี่อ่าผู้ดีเป็นแปดตัวนั้นสามเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดอันแล้วก็ก่อนมันแน่แน่เนาะ
โดย โดย
ก่อนลูกก่อนล็อกน้ำแน่แหละอันเนี้ยล็อกอันหนึ่งอย่างละอันหนึ่งอันนี้ก็สองอันนี้ก็สองอ๋อเดี๋ยวสิได้ได้น้ำดังพี่น้องเอ้ยได้อยู่เนาะอ่าได้บ่ครับ
โดย
อืม
งามอยู่บ่
งามอยู่งามอยู่
งามอยู่เนาะ
แม่น
อ่าเขาเบิ่งแล้ว
มันก็ซ้ำนี่แล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โอ้หมดเท่านี้
สุดยอดแล้วซ้ำนี่ก็สุดยอดใบอ่อนแล้วแล้วนะ
ทางเขาว่าบ่ลื่นนี่ลายดู
เอาแล้วทำนี่ก็ได้
เอ้
งามแล้ว
เว้ย
ยช่างอะไรก็ได้
สัตว์นี่เพื่อนมาให้ขี้ไล่กูเพื่อนเขา
ป้าเพื่อนสร้างสิสิได้
เพื่อนสร้างเลยเนาะ
เนาะเพื่อนสร้าง
กำลัง
ระดับเพื่อนสร้างเลย
สิสิได้เนาะ
มันบ่มีไม้มันบ่มีไม้เฮ็ด
ใช่ให้ขี้ไล่เลย
โอ้
โอ้และยังบ่มีไม้เฮ็ด
ค
มันต้นัไม้มันจบ
กๆเนาะ
อืม
ก็งามนั้นใหม่นะ
ของนี่ก็แล้วแต่ว่าสิเฮ็ดจังไดหั้นนะคันอ่าในในความคิดเนาะอ่าคือว่าหั้นแหละคันอ่าเราหาเงินลงเงินได้
เออ
โดย
อ่าแล้วแต่หาลูกสาวใหญ่เนาะอ่าเฮ็ดห้องซะนี่เฮ็ดห้องนี่เฮ็ดประตูอยู่นี่เนาะ
เฮ็ดห้องเฮ็ดห้องนี่ต้องได้เจาะประตูหรือเปล่า
ประตูนี้เออ
เฮ็ดอยู่นี่ได้บ่
นี่รู้แล้วเนาะใคร
อืม
ใครกลัวห้องอันนี้นี่จ้ะ
แต่กระจอดตั้งไหนก็ได้
อืม
อ่า
พูดแล้ว
บ่เจ้าพุ่นบ่
โดย
อ๋อแล้วแต่มันหักเป็นเนาะตัวนี้เนาะ
อ่า เออเป็นไปเนาะ
แต่ว่าแบบนี้ช่วงช่วงแบบนี้เราเฮ็ดอ่าเริ่มต้นขึ้นใหม่ก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้คือว่ากว้างอยู่เนาะ
โดยกว้าง
อ่ากว้างอยู่
แต่วันนี้แรก
พอดีแล้ว
กว้างพอสมควรเอาไง
กว้างอยู่
พอดีครอบครัวหน่อยพอดี
อ่าทั้งช่างเกี่ยวข้าวแล้วบ่
ข้าวยังมาทัดสุก
ยังไม่สุกบ่ทั้งอยู่หน้าเฮาเดืองนี่ได้เนาะ
เออมา
ว่าใกล้เกี่ยวแล้วซะดอก
ใกล้ได้ได้เนาะใกล้จะได้กินข้าวใหม่แล้ว
เออนั่นแหละเงินกะทิลงมือมื้อนี้แล้ววะบ่จักของเขาว่าอยู่หน้าพุ่นน่ะ
บ่
ใช่ไหมสิไว้
ยังไวเนาะ
ครึ่งหนึงแล้ว
เรื่องอะไร
ครึ่งหนึงแล้ว
ข้าวเป็นสุกก่อนสุกออกก่อนเราเราหากันออก
อืม เบิดเป็นเป็นอะไรที่ว่าเฮาเฮาว่า
แนบ
เอาใช้เนี่ยเนาะเบิดบ่เบิดแผ่นเลยบ่
เบิดแผ่นเดียว
โอ้
อืม
โอเคอยู่เนาะ
โดย
และพี่น้องเอ้ยเป็น
เบิดแผ่นเดียวก็ยังบ่พอก็ยังเหลือโตทึ่งเด้
อืม ทวนเนาะ
เออแล้วก็อ้ายก็เอามาจะไผใส่เลยนะ
ได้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 คือกันบ่เป็นหยังดอกเนาะอันนี้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยมาเถอะคักๆเมื่อวานนี่ไปใช้เมื่อวานนี่
อ๋อ
เมื่อเบิ่งสวนมัน
เมื่อวานเนาะ
ไปขึ้นมา
มาจอบสวน
อ่า
ดงยาง
มันว่ะ
สวนยาง
เออมือดงมักยาง
มาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยกลับไปมาอีกเนาะเอาเพิ่นเพิ่นบ่ว่างเบิ่งครั้งแล้วนะ
เห็น อืม เห็นมา
พากันเพื่อนจอบสวนมันวันนี้
เอ่ อ
ว่าขึ้นมันอยู่ดงมักยางหมดแล้ว
ลงบักยางนี่เป็นจะได้ลงบักยางเป็นบ้านบ่
บ้านนกบักยาง บ้านนก
น้านก
บ้าน
บักยาง
เขียน
น่ะบ้านดงมักยาง
เลย
น้านกเขียนเคย
อืม
นั่นเขียน
น้านกเขียนน้อย
นั่นนก
บ้านนานกเขียน
บ้านนั่นเขียน
คนละบ้านกับอันนี้เนาะ
บ้านเดียวอันแหละ
เออ
ฮะ
อืมมัน
บ้านบ้านเดียวบ้านนี้บ้านนกเป็ด
ลื่นนี่แน่บ้านเขาเนาะใหญ่ใหญ่กว่าอันนี้จัก
กับกับผู้นี้บ่
ผู้นี่
หน่อย
เออกับผู้นี้
กับบ้านเดียวนะ
เออ
เออบ้านเดียวกัน
อืม
อืม
ลงบักยางมันบ่เคยบ่เคยไปเนาะ
บ้านเพิ่นก็มา
เคยเคยเคย
เคยไป
บ่เคยไป
เออไปแล้วเคย
แต่ว่าเคยได้ยินอยู่ชื่อ
เคยได้ยิน
เบิ่ง
แต่ใด
อยู่
ใกล้ๆนี่บ่พอได้ไปเนาะอะไรได้
มาแล้ว
บ่ได้ไกลปานใดแม่นบ่บ่ได้ไกลปานใด
สิใกล้อยู่วิทย์ไหลอ่อยนี่
แปดหลักทีนี้ไปแปดหลักฮอดมียา
อืม
บ่ฮอดดอก
เอาบุญบังซบหันไม่ได้ไปบ่
ฮะบ่ฮอดบ่เจ็ดหลักบ่
บ่บ่ได้ไป
เอ้ยเขากะเบิ่งตวงเบิ่งชื่อๆดอกเขาเที่ยวไปเที่ยวมา
เอาถือว่า คักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เป็นไม้ทั้งหมดทั้งมวลที่เฮาแก่มายังเหลือเท่านี้แม่นบ่
โดย โดย
อืม
อืม
ยังเหลืออยู่ลุ่มพุ่นเด้
เริ่มพุ่นก็มีบ่
เออโตไม่เส้นถ้าสอดไว้
อ๋อ
ยังเหลือห้าโตบ่เฮ้ย
โอ้เอา
อืม เอ้ยโอ้ย
มันหักมันหักมีแนวเฮ็ด
แล้วบางทีแต่เกาะเฮือนไผเฮือนเพไป
มี เดี๋ยวไอ้สิก่อเฮือนไผเด้
เกาะเฮือนไผอีกเด้
เออเอา
อืม
คอยไปอ่ะ
ซั่นเนาะ
โดย
เฮ็ดไป ไม้ซุงไม้เสาก็เอาไม้เฮาเองก็ได้เนาะหาเอา
เออเออไม่จิกไม่นั่นแล้ว
แม่น
ปอกปอกปืนอรุณาเฮ็ดไม้กลมเฮ็ดเชากลมก็ได้เฮือน
ไม่กลมธรรมดาก็ได้
อืม
ไผที่เป็นอย่างไปเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดกลมเลย
เป็นจั่งใดเถียงนาอยู่พุ่นเป็นจั่งใดมีครบเบิดอยู่บ่ปรุงผาคือเก่านี่แหละ
เออกับผ้ากระตาดนี่อ้ายบ่มีเลยอยู่นะ
อยู่พุ่นนะ
โดย
นี่นะ
อ้ายว่าสิเอาผ้าตัวสุดที่เหลือเลยไปแอมซะก่อนว่ะ
เอ อ
อืม
ส้มซาบเกี่ยวข้าวแล้ว
เออ บ่ได้ไปเลยพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดเฮือนให้เราบ่ได้ขี่เรือแล้วบัดนี้ว่ะ
อืม
ไปรอเลยดิ
เออเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยงามงามพุ่นแหละซะเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวสิมาจ่ายค่าสร้างเนาะ
โดย
อ่าให้กับเพิ่นอ่าเพราะว่าทางอ้ายเราก็ฝากเงินมาอ่าจ่ายทางสร้างเพิ่นแหน่เด้อว่าซั่นหั้นนะ
เออ
อืมก็เพิ่นเอาเข้าผาช่วยนำแม่นบ่
อืม
ผ้า
แม่นผานี่
แมนแมนนางแมน
เออแม่นผ้ากระดาษ
แมนเพิ่นซอยจนแล้วนางเอ้ย
ถอยบดถอยบดแล้ว
เพิ่นซอยจนแล้วนางเอ้ย
โอ้เนาะช่วยๆกันหั้นแหละเนาะ
เพิ่นใส่เส้นผ้าแล้วเพิ่นก็ใส่ผ้าซอยน้ำ
อืมๆๆเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ไปเอาออกข้างนอกไปบัดนี้ไป
ไปเอา
อ่า
อ่ะ
อ่าตู้งาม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 คักงามคัก
มาไป
งามแล้วนางเอ้ยสำเนียง
ไปซะ เนาะเอาออกข้างนอกอืมอ้ายเอาหมอแค้นมาเป่าอยู่นี่แล้วว่าเนาะคิดว่าคำว่าคำเจ้าอยู่
จะพังบ่
ฮะ
มาแม่กัน
โอ้ยอย่าพาวมือขึ้นเฮือนก่อนกว่า
มือขึ้นเพื่อนก่อนใจใจเย็นๆ
เออใจเย็นๆมานั่งซุ่มเสียปูสาดทั่วเบิด
นั่งกินเหล้าแล้ววะ
เออนั่งกิน
ตาจะบ่ได้เอาเข้ามาเนาะนั่งลงลูกนั่งลง
เอาไว้สามแผ่นมาได้สาม
พอดีเนาะสิได้นี่แบบเขกคนมานะ
เออ
อ่ามามามา
นั่งใกล้ๆกันเลย
มาอยู่กันนี่ก็ได้อ่าอ่าอยู่ใกล้ๆกันกับเราก็ได้อ่า
อืม
อันนี้ก็ได้ครับ
เออ ได้จะเป็นอย่าง
อ่าอ่าเวลาเขกคนมาพากัน
ครับบ่หายใจบ่
เออ
อย่าปลุกเรา
อย่า <laughs> ปลุก
อย่าเมา
เอาใบตองกล้วยแม่นบ่
อย่าชอยเอง
เราเอง
อย่าปลูก
โอ
อย่าปลูก
อย่า
้
บ่อย่าชื่อน้ำ
ปลูก
นี่มันนั่งดี
น้ำห้านเขาบ่ได้สูบบ่
แล้วปลูกเองถึงอะไรเองอ่ะ
ปลูกเอง
สูบอยู่บ่ยาแบบนั้นแท้
ปลูกคือ
อืม
ยาชองเนี่ยบอก มันมาแล้ว
บ่แล้ว
มันบ่เมา
แม่นบ่แล้วเราสูบบ่แล้ว
แบบว่า
มันจืด
มันจืด
เราเคยแบบนี้เลยนะเนาะ
อันนี้มันแห้งบ่ มันแห้งบ่
โอ้
สุกินมาไงจะลบ
ฮีดเข้าวันเดียวแล้วก็ยังสลบ
กินไปเรื่อยก็พอมาแล้วก็ไตอีกโอ้ยจนฮอตเพนจึงกิน
อันนี้ได้
จนฮอตที่จึงป่า
อันนี้
ลายพูดแล้ว
งบอ่าแล้วก็รีบเสียเฮาดิ
ระวังไฟเด้
เอาไฟได้บ่ได้ว่าไฟนะ
ระวังไฟดาดขมับเด้ พงดงเนี่ยเนาะ
มอดมอดกระยามันบ่ได้มันมอดเอง
เอ่อ
เออ
มันมันบ่ไหม้ดอกมันอยู่ผีไม่แต่ผมยามัน
เพราะว่าคือคือแบบนี้เราก็เคยเห็นอยู่เนาะแต่ว่า
แม่น
โดย
อ่าบ่เห็นได้ละเห็นเพราะว่าอ่าตามยุคตามสมัยคือว่าแหละ
แม่น
อ่ามาเห็นแล้วบัดเอ้ายังสูบอยู่ก็คิดเห็น
เออ มีชีคนนะชุบในบ้าน
เอาข้าวข้าวตะกี้พุ่นเนาะ
ชีคน ห้าคน
แม่นนะ
ไก่อื่นก็ชุบยาชองหมดเขาชื่อ เขาชื่อ
เขาขี้คร้านทำเด้
เออ เขามีเงินชื่อเฮา
อ่าบ่มีว่าเอาไปมาว่าบ่มีเงินติไปมานี่
บ่มีแล้วบ่
บ่เวลาข้อยสูบยาแข็งเด้ติ
บ่มีเงินชื่อจังว่าปลูกนี่บ่มีเงินชื่อปลูกยา
เออ
ซอยเอง
เออ
ใช้คำมากก็เอาอันนี้ก็ได้
เอา เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าดีใจนำเด้ออ้ายเด้อเนาะ
โดยน่ะ
โดย
ดีใจนำถือว่าเป็นหยังก็สิว่าว่า95%หนึ่งมาประตูยังบ่ทันได้แล้วเนาะ
อืมอืม
ประตูแล้วนี่ก็เอ้า
อืม
99แล้วบัดนี้เนาะอ่า
โอ้ยขึ้นเลยก็ลอยแล้ว
อ่า บัดขึ้นพู้นแล้วมันจังร้อยเนาะ งามอยู่บ่
งามขนาดเลย
งามขนาดเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
รู้ว่าเราอะเราอยากว่าเห็นนะ
เออ
แต่
เอาละชม
มักนี่แล้วช้างไม้เฮ้ยเออช้างไม้
เนาะหักแม่นๆโอ้ไม้ก็
เออช้างไม้และคนน่ะนะช้างไม้มันเป็นช้างเก่าแล้วเฮ็ดเรือนน่ะ
เออ งามแล้วงามแล้ว
อืมคิดไหนเฮ็
แม่น
มีแต่
ดไม้
งามนั่นแหละ
ว่า
เฮ็ดแบบใดหมู่ว่างามก็งามถือว่านี่ได้
นะเอ้ ย ดี
แม่น
อยากนั่งนะ
มีแต่เราเองก็อนามัยแถว
อืม
บ้านเรือนเราเองนี่แหละบัดนี้เนาะ
เลย
อืมรักษาความสะอาด
มันก็เชาะนี่แห้งงามอีกเชาะบ่พื้นยามันแล้ว
แม่น ว่าแล้วอย่ามันเนาะอิงตาม
ยามัน ยามัน
อิงตามงบ
มันบ่แม่นแต่เฮือนเฮาดอกเฮือน
แม่น
แต่เฮือนพอยังกันยังบ่ได้เชาะช่ำมัน
บ่ได้โชะบ่
เท่านี้นี่บ่กว่าช้างเองแหละเฮ็ดน่ะ
สร้างเองบ่
เอาเกาเสาหั่น
เพื่อสิแล้วติ
โอ้พอให้เลื่อยไม้นี่ก็พอนี่จนได้เลื่อยไม้กรุงนี่นะบ่ได้อุด
เออ คือว่ายากแท้ๆเนาะเฮ็ดเรือนนี่เนาะ
เลื่อยเลื่อยอืมโอ้ย
อืมยากเอาหั้นเอานี่มาก็บ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืม
อันนี้เดี๋ยวนี้บ่ยากเฮ็ดเลื่อยผู้เดียวก็ได้ มันมาได้ได้ครบแล้วบ่ยากฮอดบันมันได้ได้ตอนนั้นโอ้ย
อืม
ชื่ออยู่ในจิกพุ่นเรื่อยๆยาวหั่นเด้อาใช้แห้งจึงชอแฉะ
เอาๆโอเคเสียพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหากอันน่ะเว้าว่าค่าช่างเรานี่เอ่อคือคืออันน่ะต่างช่วยกันนะว่าอ่า500,000เนาะ
ชอแฉะ
แม่น
อ่า500,000ต่างอันน่ะน้ำจิตน้ำใจกันพี่น้องเนาะอืมเว้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ่าก็สิมอบเนาะหามอบให้กับทางอันน่ะช่างเพิ่น
อืม
อ่าพอได้อันน่ะอ่าซื้ออยู่ซื้อกิน
มันอะไร
อ่าน้ำครอบน้ำครัวเนาะ
เออ
โดย
เฮือนเฮือนครัวได้ใช่เฮ็ดจะได้เฮือนครัวเฮ็ดเองบ่
เออ เจ้าสิเฮ็ดเองให้เบิ่ง
เออเฮ็ดเองได้อยู่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดเอง
โดย
เออ
เฮ็ดเอาน้อยๆนางเอ้ยพอได้
เฮ็ดกันมาวิทย์ผู้เก่าผู้นี่แหละผู้เคยเฮ็ดนี่แหละ
บ่ได้ดังไฟ นะอ่า
ไฟยามลมจังไหน
แนะนำ
เอา
นางเอ้ย
น่า
ปู
แฟน
เป็น
เป
กัดแฟนสีแผ่นนี่แหละ
เป็นจั่งใดก็
พอได้ปูไป
เฮ็ดน้อยๆเอาเนาะ
แม่น
เออ
เป็นต่ำมาก็ได้นะเห็นครัวนะเรา
แม่เจว่าเนี่ยไอจะเห็ดตำๆเพียงเพียงแอวเอา
อืม อ่า
เออเอาเพียงแอลนี่พอดี
พอได้วิทย์บ่ให้มากก็แม่นเพิ่น
อืมก็กลัวเราเฮ็ดอยู่เทิงเรือนพี่ดอก
แม่น
มันมันจ้อสิแหละ
เออมันจ้อ
เนาะแม่น
อ่า
จ้า
แหละเนาะ
อ๋อนะ
เอาแล้วจึงเบิ่งตามสภาพมันเนาะว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
แม่นนี่แหละ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิจ้างอ่าเดี๋ยวสิจ่ายค่าสร้างให้กับอันน่ะทางอันน่ะสร้างเราก่อน
โอ้ยนะ
แม่นส่วนเฮ็ดได้บ่ได้นี่ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อเรื่องเรือนครัวเราเนาะ
เออตอนนั้นแหละเอออืมแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเท่าใดเนาะเนาะ300,000ก็พอไปจักสร้างนี่เนาะ
ต่างช่วยกันติ
ต่างช่วยกัน
ป้า
น้อยบ่300,000น่ะโอ้ย300,000สิน้อย
เฮ็ดมึงดูหมูไม่ง่ายๆ
โอ้ย300,000สิน้อยเนาะ
งานเท่าไรลูกเอ้ย
เออ
ไม่เท่า
โอ้ไม่เท่าบ่
เออไม่เท่า
อ่าสี่ห้า
แม่เฒ่าจ้างแหละนั่นนางเอ้ย
อ่าหกอ่า
แม่แม่เฒ่าสร้างบ่
ไม่เท่า
แม่น
พอดี
อ
นะ
ทางอนาบจิตเพิ่นก็
ืม
คนเป็นมันยาว
อ่าให้ทางอนาทางหกแสนเด้ออ่าหกแสนคือว่าแน่แหละเนาะอ่าเพราะว่าอันนี้ก็คือเห็นน้ำใจเพิ่นดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยแต่คือเว้าแน่แหละเนาะเราก็
โอ้ยนะ แม่นนาง
อืม
ช่วยดีเด้
แม่นนาง
ช่วยกับมุกของผมเดียว
โอ้
สอยกันนั่นแหละอยู่นำกันล่ะ
แม่นๆ เดี๋ยวโอกาสหน้าพาใหม่เนาะ
อยู่นำกันแล้ว อืมมีหยังแบ่งกันเขากิน
อ่า คันว่าเราเรามีเราก็สิเราก็สิช่วยเพิ่นไปนำอยู่เนาะ
ไปกัน อืมอืม
อ่าอ่าเด้อเอาแต่เด้ออันน่ะทางอ้ายเพิ่นเด้อให้อ้ายเพิ่นเด้อเนาะรับเด้อเนาะ
อืมเออ เออ เออ
อ่าเอาเงินของทางอ้ายฮักเพิ่นเด้อเนาะ
เออ
ใจเด้อโดยโดยโดยเอา
ขอบใจเด้อทางไอ้หักเด้อเออเออเนาะเออ
โดยเอามอบให้กับทาง อ่า
อืม
น่าจะเฮ็ดเฮือนไทยน้อยอีกกับพอวิทย์ผู้นี้คือเราแล้วของมันเคยเลยเด้
ทางช่วยกันเนาะ
อืมช่วยกัน
แม่น
อันนี้เฮาฮู้เมื่อหน้าได้จื้อแต่พ้องเฮาเฒ่าได้
อืม
เฮาเคยเฮ็ดเลย
ได้
อืมอืมเฮ็ด
อ่าเนาะว่าแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมีเงินบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ทางประตูเราพอได้ซื้ออันน่ะ
คืออย่าสูบบ่
ยาสูบนี่นะโอ้ยเอาเลยนะ
พอเบ่งอยู่นะ
มาเบ่งอยู่มันหักบ่นั่นเนาะโอ้ย
เออ
เนาะใบเช้าพันนี่เอาใบให้ใบแซนบัดโอ้ยบ่มีครับ
อ่าอ่าขอบใจขอบใจเลยอืม
เอา เนาะ
มาซื้อเหล้า
โอ้
เขาคนกินเหล้า
นี่จะขวดนี่จะขวดเลยสองขวดเออขวด.
สิบบาท
คนมีชิบหาย
คนมักกินเหล้าเนาะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อขึ้นเฮือนสินะสิเอามาเอามาให้นำ
เออ บอกคันกินเลยปัดเมาเมากับกินเลยปัดมันไปนะมันแห้งนะ
น้ำเส้นน้ำสายเลยบ่
มันไปตามเช่น
เออ
ใครนะ
ผู้เฒ่าพี่น้องอยู่บ้านเฮาเนาะ
เรา
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้
เห็ดเป็นข้าวมันอยู่บริเช้าเห็ดกระตาเราเห็ดบัด
โอ้เฮาฮักก็อยู่ก็ต้องพัดก็ต้องเพชรเฮ็ดหมดนะครบ
เออ
ครบสุด
บ่แม่น
เป็น
เลย
ว่ากิน
หัตถกรรม
บ่แม่นว่ากินแบบคือนั่นได้กินเอ่อ
บ่แล้ว
กินหูเนาะ
มือจากเล็บจากเท้าจาก
กินเลยเห็ดเวียก
บ่
อืม
กินเพราะว่ามันมีเชื้อนะ
อืม
ถ้าบ่กินเลยเด้
คันหมูชุ่มมาเลยก็โหอยากเมาบ่เมาก็ยังน้อยหนึงของมันหลายดิ
เดี๋ยวนี้เด้อเดี๋ยวนี้เมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เที่ยวใหญ่คนใหญ่ บ่บ่
แม่นบ่
อย่าอย่าให้เหล้ากินคนเด้อ
กิน
อย่าให้เหล้ากินคนเด้อ
อ่า
คำคำเรากินคนนี่บ่จักเลยเนาะเอ่อ
เออ
บ่แล้ว
มั่วได้ว่าซั่น
พอบ้านเพิ่นก็เมาอืม
อ๋อ
นั่งลง
ตาม
คืนคืนนี้เมากินแต่หัวแรงเลยกินแต่วานนี่
นั่งลง ไป
อืม
เอาไปเล่นอยู่ไหน
ห่วยปากข้าวแรงข้าวง่ายน่ะ เห็นบ่
แม่พูดบาลี
มันตัวนั้นเฮ็ดเพราะว่านี่เขาเมาเมื่อเช้านี้บ่มีไผกินนั่นไปกินอันเพื่อนตัวนั้นเมื่อเช้าไผก็บ่กินแป้งหนึ่งเปิดเลยเด้
แบบใดนะแบบว่าเป็นเวียกเป็นงานบ่มันไปกินเหล้ากินเบียร์
ของมันเมาแล้ว บ่กินนึงเมื่อเช้านี้บ้า
เอาเอาแต่เนาะ
ไปนั่งซุมกันนี่แหละติ
อ่าแม่นมีแต่ว่าเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเนาะอยู่นำบ้านนำเมืองเฮานี่แหละ
แม่น
นั่งลงดีๆ
อายุก็เจ็ดสิบปลายแล้ว
แม่นมีหยังเพิ่นก็อ่าอันใดที่มันบ่คักบ่แน่เพิ่นก็บอกสอนลูกหลานเนาะ
โดย เออในนั้นแหละ
อ่าเพียงแต่ว่าคือเว้าแน่แหละเนาะตามอ่าภาษาอ่าบ้านบ้านเฮา
แม่น
เออ
อ่าก็จะมีปอกน้ำแน่จักเล็กจักน้อย
โดย อืมนั่นแหละกอกนั่นแหละ
เออ กอกน้ำแน่เนาะ
อืมเท่านั้นเจ้ากินแต่เราเอากินแต่พังคนตายตายเลยยา
ทำผู้หญิงกินได้ละให้
คอยว่าเราหายแล้วมาให้กิน ก็มันก็เล่าอยู่เบิ่งก็จนบ่ได้เฮ็ดหยังตอกเลยว่ายาอะไรแล้วจนว่าเจ้าเป็นโชว์เจ้าตายเลยเจ้าเฮ็ด
เอา แน่
บ่ยา
เจ้าบ่ย้านบ่
แล้ว แล้วเป็นห่วงจ้ะ
อืมเป็นห่วง
เจ้าบ่ย้านบ่
บ่บ่ได้ยานบ่พื้น
เออ
เอาลูกยาเฮ็ดตอกยาเธอบ่เฮ็ดหยังบัดนี้อยู่เฮ็ดแต่กะยังเฮ้ย
เออ อืม
อืม
ก็ได้หมดกะยังบ่ได้อยู่
อ่า
ติบบ่เฮ็ดอืมคันติบคันว่าคันเฮ็ดติบติบไผติบความใจเขามักแท้ก็ติบหันมันแข็ง
เนาะ เอา
ติบข้าวบ่
ติดข้าวบ่
เออ ติบเข้า
ไป
มันแข็งนะเฮาเฮ็ด
อืม
กว่าในบ้านสร้างผู้ใดไปทำเฮาได้
โอ้ยอย่าถามนะ ไปเรียนอยู่ไหนไป
สร้างเก่านะ
เออ
เอาโอเคเสยเด้อทั้งอันน่ะอ้ายกับเอื้อยเนาะ
อืมเออ โดย
ร้อยเลย
จังใดก็ให้อ้ายกับเอื้อยขอบคุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่เพิ่นในเด้อเนาะทั้งป้าแล้วก็ลุงแล้วก็ทั้ง
เลย
อืม
อันน่ะอ้ายฮักและทั้งสหรัฐอเมริกาเนาะ
ร้อย
อ่าโดยโดยพี่น้อง
สองคนเพิ่นแหละ
เอ้ยก็ขอบมุขขอบคุณเพิ่นหลายเด้อทั้งป้าและลุงและไอ้หักเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอให้เพิ่นหาเงินหาคำขอให้เพิ่นได้ขอให้เพิ่นร่ำร่ำรวยๆปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนางเอ้ย
ปรารถนา หกโตไปแล้วมันจะได้ไหว
สา ธุ
หกโตแล้วเอาเลย
อ่
สาธุ
หลีกหกโตเนาะโอ้
เลขหกตัว
เออ
เลขยังออก
จักเด็กเห็น
ไม่ใช่เลยเหรอ
จะประจักได้นี่ถามบอกเขาว่าเลยมื้อนั้นน่ะว่าเลยเห็นบอกว่า
เอ่อเลขเลขเลขเห็นเมื่อเมื่อคืนนี่
แต่กิน
อืมเมื่อคืนนี้เลยเห็นแม่มันตาทึก
โอ้เพิ่นถึกเลยเลยเลยนะเอ้ยแม่มาตา
แล้วมาติดมัน บ่ถึงจักเทื่อบ่จิต เนาะว่า
หรือว่าพันเอาเฮ็ดในคอนปะปะชื่อชีวิตเฮ็ดหรือว่าเห็นแต่เห็นแล้วอยู่ในคอนนี่
เออ
บัดเราแปลมันจะทึกขนาด
อืม
บัดแปลง่ายง่ายๆหนึ่ง
ได้เห็นดิ
อืม
เห็นเฮ็ดในคอนมาเห็นเอ้า
เฮ็ดเฮ็ดบดอยู่ในคอน
เนาะมันก็คืออันนี้แหละ
เฮ็ดเห็นดิ
เอ่อ
อืมเฮ็ดเห็นเนาะ
เห็นเฮ็ด
อ๋อเราเราไปเห็นผมเห็น
เห็นเฮ็ดตัวหาเห็นแน่
เออ
บ่สิเด้งก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
ๆตัวหาเฮ็ดก็มีเฮ็ดบดเนาะ
แม่น
เอามีแต่ว่าจังไดก็ขอบมุกขอบใจทั้งช่างหลายๆเด้อช่างเด้อ
เฮ็ด
อืมเอื้อยก็
เนาะ แล้วก็ขอโทษ
โดย
ขอบใจกัน
ขออภัยนำหลายๆที่ว่าอ่าช้าแน่เนาะ
อืม อืม
โดยนาง
เป็นยัง
แม่นแม่นแม่นเฮาก็
บ่เป็นหยังนางเอ้ย
คือว่าแน่แหละ
อืม
มื้อนี้มามอบให้กับคณะช่างเพิ่นก็ถือว่าโอ้ดีใจ
แม่นเอื้อยก็ดีใจนางเอ้ย
บ่แล้วยังสิว่าบ่ได้ไดเนาะดังที่ดังที่บัดอันน่ะอยากอ่าให้เพิ่นอ่าช่วยช่วยจับหันจับนี่นำก็เป็นไปได้เด้พี่น้องเอ้
โดย
แม
ยเนาะ
โดย อื่ม
นนาง
อืมผมยังบ่ทันได้มีเวียกหั้นนะ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดปุกบกปุกเป๊กไปก่อนแม่นบ่
แม่นนาง
อืม
อ่าเฮ็ดไป
โดย
บัดนี้เอื้อยก็เฮ็ดเองนางเอ้ยสักกะตักประตูเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่
ถือว่าแม่นถือว่าเฮ็ดมานี่ก็ถือว่าได้โอ้หลายเนาะหลาย
คนแต่เอา
แม่นนาง
อย่าง
เออ
คันว่าเราจ้างนี่
โอ้
แพงกว่านี้เด้พี่น้องเนาะ
มาแล้วจางจางอะไรล่ะ
โดย นี่ต่างหาต่างช่วยกันเนาะ
เราก็ยอมยอมรับน้ำใจเพิ่นอยู่
ตั้งนะ
แก้ให้ไพ่เลย
อืม
ไผกิน
ตัวดิ
กินหลายแล้วค่ะ
แก้ให้ลูกไหม
อย่าไม่บ่ลูกกินหมดเป็นถุงเลย
เด็กน้อยกับขนมเนาะ
โอ้ย
อือฮึ
ทั้งสร้างได้สาจะคนก็ดุนะ
ลอง
สองคนไปทางไหนเบิด
นอน
เน่
นอนบ่
เดี๋ยวมัน
นั่นได้เฮือนสร้างเนาะ
เออใช่ไหมได้เลยจ้ะกิน
เออ
เอ่อ
เลย คุยไป
โอ้ยไปทางไหน
ไกลขึ้น
ไกลขึ้นนั่นนะ
เอาข้าวไว้ในเฮือนบ่มีเหล้าคือหมูแล้วก็เอาไว้ในหันแหละ
เอาไว้ในเฮือน
เราก็บ่มีเด้
ไก่ผัดขึ้นบัดนี้
ไก่มันยก
ปิดเลยนะแล้วก็ว่าให้ไกลขึ้น
อืมปิด หมดเลย
เอาก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นน่ะเดี๋ยวสิอ่าอ่าหาใหม่อีกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรหาคือเก่าเนาะ
โดยนะ โดย
โดย
อ่าพุ่นแหละพังเบิ่งก่อนสักอันน่ะยังยังสิมาอีกอยู่ ยังบ่แล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่า
โดยนะ
ยัง
ประตูนี่แหละอ่ายังประตูนี่แหละที่เป็นอะไรก็ได้ประตูนี่เอาสีหยังประตูมันมีสีแดงสีเขียวเด้
สีได้ก็ได้นะไอ้ตามใจพวกน้องเลยเอ้ย
สีแดง บ่
ไอ้ว่าสีเขียวแล้วก่อน
ได้หมด
สีเขียวอ่า
ชี้ชี้กล้วย
เอ้ยบ่มีปัญหา
สีกล้วย
ชี้ใบกล้วย
นะเอ้ยแบบใดเอ้ยก็ได้หมดเอ้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาเบิ่งสีเขียว
เอ้ยชี้ชี้ใบกล้วยนะมาเท่านั้นงามมางามไปจักชี้นั่นแหละพอ
สี อืม
ถ้าบ่มีเป็นสีใบกล้วยก็บ่เป็นหยังเอ้ยเอาใบใดก็ได้เออ
อืม อ่า
บ่มีปัญหานะเอ้ย
โอ้ จะแตกทั้งหมดมือละ
เออ คักนะนี่เนาะ
โอ้โห
ฮะฟ้าจดออก
เออ
พี่จะตดออก
กินดิบอ่ะ
เอาพูดแหละเนาะเดี๋ยวสิเป็นจังไดคันว่ามีก็เอาคันว่าบ่มีนี่ก็อย่าเนาะอ่า
พ่อแล้วมึงเดือน
โดย
โดยน่ะ
เดี๋ยวเอาตามที่เนาะทางร้านเพิ่นมี
เว้ย
แม่น
แม่น
เดี๋ยวพังเบิ่งมื้อหน้าพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิมาหาใหม่เนาะ
นะ
โดย
โดย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอ้อ่าดีใจนำทางอ่าอ้ายกับเบื้อย
โดย
แม่นเอื้อยก็ดีใจน่ะที่เฮือนเอื้อย
แม่นความพัน แม่น
ไปตามความฝันนางเอ้ยเอ้ยก็ดีใจหลายหลาย
เป็นจริงได้นี่เพื่อสิได้ซำนี้บ่แม่นง่าย
แม่นนาง
โอ้พอให้เรา
เด้นี่
แม่น
อุ้ย
เออ
อ่า
มันก็
นะ
บ่แม่นน้อยๆนะเอ้ยมันก็หลายมามากพอนางเอ้ย
อยู่ดีนะบ่ลูกเอ้ย
แม่น
เอ้ยก็ดีใจหลายหลายได้ส่ำนี้เอ้ยก็ดีใจหลาย
อืมสู่ฟ้าสู่ฝนบ่แม่นง่ายเนาะอันนี้ก็ได้โอ๊ยว่าถือว่างามแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้แล้วงามแล้วไป
เพราะว่าเอ้ย แม่นนาง งามแล้ว
ไปบัดนี้
ซะไปเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเด้อเอา
สบายดี
สบายด
สบายดีสบายดีเนาะ
ี
เอาไปพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละปาโต
ไป
อืม
เอาส่งเอาสารมาปูมาปูแถวนี้เนาะคักปานยัง
ฮาโธ่พี่น้องเนาะ
เออ
ครับปานยัง
อืม
อืม
อึบโอ้ย
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ.